เกมแรกของวัน หลุดไหม
ไม่เอาไม่เอาทีน้อง พูดเป็นลางไม่ดีนะ หลุดไหมไม่หลุด อย่าพูดเป็นลางอย่าพูดเป็นลาง
ตึงเปี้ย ดังแมนอีกแล้ว
อาฟัว Inside out threat อืม
มันมั่วไม่ใช่เหรอไอ้ดังแมนอะ
ไม่รู้พี่จำไม่ได้ ดูอะไร อืม
เซนเตอร์ยิงได้
สวยจ้ะ
เออพี่การคอนเนอร์ฝั่งฝั่งฝั่งไหนครับ
ไม่ไรไม่ไร ตัวพี่ตั้ง
ขอบคุณครับ ได้ครับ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  เพราะว่า เพราะว่าพี่ได้ต้องวิ่งข้ามโซน
ท่าช้าว่ะน้องชาย ยิงได้ครับ inside inside out น้องชาย
center
inside out inside
center ยิงได้ center center ยิงได้ครับ
ชื่อมัน inside out อาจจะไม่แม่นมั้งไม่ได้ดูไม่ได้ดูเปอร์เซ็นต์เลยว่ะ
ไอ้ดังแมนมันออกแล้วมั้งนั่นน่ะ
โอ้โห ไกลขึ้นหัวพี่หน่อยพี่ดูขวาให้สวย ไม่หลุด พี เอฟ ปะ
อืม
อ๋อ center ครับ center center ออก
โทษครับ อืม อืมนิดเดียว
น้องกายยืนข้างไหนอยากซ้ายฮะ พี่อะไรยืนถูก
มามาจับยืนผิด
อ๋อยืนผิดเฉยๆใช่โอเคได้อยากยิงข้างไหนก็ได้บอกก็ได้พี่น่าจะไปได้หมดโอเคครับ
ขวาขวา
โอเคครับ
โอเคครับ
shooting foul ไปเนี่ยอ๋อ reach
ได้ได้ได้ ที่เอา
คนละเรื่องเลยฮะ
สวยว่าแจ๊บ
โอ้โห
เชีย
ไอตัดเอ้ยจะ fake pass แม่งเข้าไอ้เหี้ย
มันเล่นไม่มั่วๆกันจังวะ
อ๋อเอาไว้ให้ไอ้เหี้ยจัดเลย อืมโทษมาน้องชาย ยิงได้อะกดไม่ดี
โอ้โห เชี่ยว
โทษได้ปะ
ต้องขึ้นว่ะพี่ต้องขึ้น
ผมคอมอยู่
สวยว่ะ
โทษน้องชายค่าส่งพี่มันน้อย ที่มันเลี้ยงอะไรของแม่งวะเนี่ยมึงเลือกสติลตอนไหนเลย
อืม สวยว่ะ
สวย
สวยครับ
เลทปะเนี่ย โอเคเออร์ลี่
เออเดี๋ยวนะ อุ้ยเกือบแล้วกู
อืม
เฮ้ยเชี่ยวตกค้างค้าง จะวิ่งเข้าไป โทษครับโทษครับ
สวย ตัวโคตรไหลเลย โทษอานัทเพียงเพียง
อืม สวยว่ะ
พลังจอแดน
โดน เป่าหาดีกว่า อึ๊บ ปุ๊บ เอ ไอ
อืม
ชิมหมด <coughs> อื้อสวย
โอ้โทษวะไม่น่าเลยกู ไม่
ทำไมมันจะรู้ไปอย่างนั้นนะ สวยครับ
สวย สวย นิดเดียวน้อง นัด ชิวชิว สวยปะ โหโคตรสวย
โอ้ย
สี่สิบสอง
เชี่ยเอ้ย โทษโทษ
โอเคโคตรเหี้ย
ผมจะปีด passing lane แม่งแล้ว
ไอสัตว์กูนึกว่ามึงจะไปหาไอ้ฮาร์ด
<laughs> ใช่พี่เคยคิดว่าจะไปหานะ
ไม่ผมตอนแรกผมไม่อยากส่ง ไม่ชัวร์ เดี๋ยวจะ โอ้ยโทษว่าน้องนัด
อืม
ถ้าส่งน้อยวะ
อืม
สวย
ครับผม
เหลือหนึ่งออกหมดแล้วนี่หว่านาทีหนึ่งดูผิด คัด
คัดดีชิบหาย
สวยจ้า เกียร์ แอล ทู
อืม โทษครับสามสองเปอร์เซ็นต์แล้วนะโดดใส่แม่ง
สวยปะ
นิดเดียว
สวยไป สวยฮะ
ไอ้เชี่ยเอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหเด็กปะ เช็ดแม่มโทษเลย
อืมมึงตาย
สองวิ ครึ่งก็ได้
อ่า
ท้อง ไม่ผ้ามันไม่ดีน้องฮาร์ด เหมือนกะหลอดยาก ถูกแล้วถูกแล้ว
ค่าลีดเหรอ
พี่พี่เห็นเขาใส่แต่อีลีกันหมดทุกคนเลย แบบใส่ตรงขา อะไรมาแล้วของครับ โอ้น่ารำคาญกายนะกายนะพี่ไปละ
rebound เลย rebound เลย
ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
กินเหมือนพี่เติ้งมาละ โอ้ยแม่งคีไม่ได้พอ ต้องทำ พี เอฟ ตัวใหม่เอ้ยต้องทำล็อกใหม่อยู่ โอ้ แอล ทู อ่ะน้องชาย สวยสวย มาละโอ้โทษอ่ะพี่จะไปแปะสวยแล้วกัน พี่เองพี่เอง
นะนะนะปึ๊บ
เนี่ย
ปึ๊บ
ไม่ชินแล้ว
โอ้ย
สวย โอ้ cancel
เอาลง
โอเคสวย ยิงอย่างง่าย
ยิงได้นี่ไงร้อยเปอร์เซ็นต์เลย <laughs>
แค่ติดเทคก็ไม่ลงแค่นั้นเอง
กาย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 กลับเลยกาย
จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า
นี่นาเข้าไปชิบหายจะกลัวโดนสาม
วันนั้นพี่ตาลายเฉยๆใช่ไหมฮะ เพราะผมพี่ฟรีโทเก้าเก้าติดเทค ยังไม่ลงเลย อุ้ยท่าไม่ดีว่ะ นั่นน่ะสิ
วิทันวะ
ยิงได้ว่ะ สวย เดี๋ยวเดียวไกล
เชี่ยเอ้ยไอแม่งเอ้ย
ขนาดขนาดไปพี่
เออ
โอ้ยอยากทำตัวสกิลเก้าเก้าแล้วว่ะ นี่ไง โดน
โดนเฉย
ขอโทษเลย เดี๋ยวยิงจะได้ กล้านะพี่ไปช่วยหาละ ดูสองตัวนะจ๊ะ สวยป่ะฮะ thank you thank you
อืมแม่ง intercept ไม่โดน
โคตรพ่อโคตรแม่ความหมดหลอด
สวย
ยอมใจเลยสัตว์แม่งเลย เดี๋ยว
เชียร์ข้างในว่ะ
สวย
อืม ไอ้ชิ
ได้ครับ โอ้โหไอ้เหี้ย อ่านผิดตลอด เฮ้ย ฟังหน่อยน้องไก่ โอเค สวย
สวยว่ะ
โดดสวยบล็อกเลย
อุ้ย <laughs> อย่างนั้นอ่ะ โอเคครับ
เดี๋ยว
สวยแจ๊บ ยิงแม่งเลยดึงมาให้ละ เออพี่ลงแล้วพี่ลงแล้ว
โอ้ยตัวไหลว่ะโทษนะ รีบติว
เชียเอ้ย เอ ไอ
ไม่ผมเองผมเองผมเองผมไปปิดให้ฮะ
ตายอยู่ปะวะ ตาย
กายค้างปะ อืมน่าจะแหลก ตัวนัด กายน่าจะแหลกปะ
ไม่ได้ยินเสียง
อืม น่าจะคุยโทรศัพท์ครับ
เออจะได้ยินเสียงโทรศัพท์เข้านะเมื่อกี้
มาแล้วพี่มาไปคุยโทรศัพท์
เฮ้ยมึงจะ แอล ทู ไปไหนวะ มาละฮะทัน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 
กำลังจะกดพอดี
เอาผมกดละ
เชี่ยจ่ายบอลโคตรหวาดเสียวเลยกู
ว้าว
เอาเข้าไป
ร้อนหรือมันร้อนหรือเปล่าหรือกด แบบมั่วๆเป็นท่า
สวย
กดไม่ดีป่ะ
ไอ้ หัวโดนสามชิบหาย
สวย ห้าละห้า
อ่านะเว้ย
จะหลุดละจะหลุดละ งั้นก็อาก่อนก็ได้ ตายไปก่อนก็ได้
เฮ้ยนิดเดียว
ไอ้เหี้ยเฮ้ย เด็กสวย เด็กโคตรสวย
แดงเถือกแล้วมึงนั่นน่ะ
อาจจะไม่ ผม อิมมูฟเงินเอง ไม่ขึ้นด้วย สวยเฮ้ย
เอาเปล่าเออกูว่าแล้ว
ไม่กดสามเหลี่ยมถูกจังหวะ
บินไปแล้วหนึ่ง อ่ะนัดจะเล่นยากกว่าเนี่ย
เพราะ
เอไอ
เมื่อกี้มันเหมือนมันเหมือนท่าเข้าเข้าดังแล้วนะ อืม พี่ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีเลนให้โดดอยู่
เอาแล้วหนึ่ง
ใน เอ ไอ คนละนัดน้องนัดได้คนละนะได้คนละได้คนละ กดไม่ดีเฉยๆ สวยเตอร์ก่อนนะ หาไปเลยหาไปเลยสวย มันได้แค่ตอนไหนนะน้องไก่ drop ไม่ได้ใช่ป่ะ
อืม
ได้แค่ตอนดันตูดป่ะ
อืมเนี่ยแต่ตอนนั้น
แต่อยู่ที่จังหวะด้วยน้องนัด ถ้าพลาดก็คือล้มอ่ะเหมือน high risk high return นะน้องชาย ไม่มีใครกัน นิดเดียวไกล
เหี้ยว่ะ early ไปกู
ยิงได้ยิงได้นะ
ได้มันก็แต่ early เหี้ย
อืมพี่ก็กดเลยดิชิว เกมแรกหรือเปล่า
เกมแรกของวัน สวยว่ะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร
มากล้าเลยนะโอเคมาแล้วใช่ไหม
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ออก
มาพี่เองพี่เอง โอ้โทษเลยปะ มัวแต่ยุ่งกับหัวเอ้ยยุ่งกับตรงกลางอยู่ไปไม่ทัน
โดด เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบอร์ดไม่เพ้นสูง
รอปีเตอร์แป๊บหนึ่งโอเค
โทษโทษโทษ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร นะครับฝาก นี่ไงเฟด กดนานนะ
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> อันนี้พี่เป็น ได้จ้า
เออ สวยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเออปะ กดนาน ต่างกันเยอะไหมนัดกับแพตตี้มิว อ๋อ ก็ความเร็วความช้า พอ
แล้วแต่คนด้วยมั้ง
ๆอืม ลง
มันแล้วแต่คนด้วยมั้ง
แล้วแต่คนแล้วแต่คน
ไปดูศึก
<laughs>
<laughs>
น้องนัทก็ใช้มือซ้ายใช่ไหม
อ๋อ
อืม
ไอ้ยของนัดใช้ใช้ซ้ายเลี้ยงเหรอครับ
มือซ้ายยิง เลี้ยงอะไรเหมือนกันหมดเลยพี่ไม่ต่างกัน
แอบไปดูวิธีป้องกันไอ้ backcourt cut ใน ทู เค Lab มาแล้ว
พี่ว่ามุมมือขวาจะเห็นชัดกว่ามือซ้ายก็ได้มั้ง ไม่เบี้ยวอืมมือซ้ายเบี้ยวใช่พี่ก็ใช้มือซ้าย
ขออนุญาตปุ้นตัวหนึ่งเด้อ กดออกก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ได้พี่ได้ดูบุหรี่ตัวหนึ่งก่อน
ชื่อแพ็กเกจ The Real เอ็ม เจ น้องนัทพี่ตั้งให้
ลงคลิปดีกว่า